แต่ที่จริงแล้วเนี่ย KAHR P380 ตัวนี้เป็นปืนสัญชาติอเมริกันนะครับเป็นปืนสัญชาติอเมริกัน แล้วยิ่งไปกว่านั้นเจ้าของบริษัทหรือผู้ก่อตั้งนะครับ เป็นคนเกาหลีนะฮะเป็นคนเกาหลีด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ J Action Guy กับสาระความรู้และความบันเทิงเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาวุธปืนถูกกฎหมายที่ผมตั้งใจนำมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของปืนสั้นนะครับ เรียกว่าเป็นปืนสั้นพกซ่อนขนาดเล็กนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกันครับ ถ้าพูดถึงปืนพกสั้นขนาดเล็กนะครับผมก็ได้เคยทำคลิป มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็หลายกระบอกอยู่นะครับหลายกระบอกอยู่ วันนี้เราจะมาดูเจ้าตัวนี้กันนะครับ เจ้าตัวนี้คือ KAHR P380 นะครับ KAHR P380 ฟังดูเผินๆมันเหมือนกับจะเป็นปืนเยอรมันนะใช่ไหมฮะ ด้วยชื่อนะฮะมันคล้ายคลึงกับ สำเนียงของเยอรมันนะฮะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย KAHR P380 ตัวนี้เป็นปืนสัญชาติอเมริกันนะครับเป็นปืนสัญชาติอเมริกัน แล้วยิ่งไปกว่านั้นเจ้าของบริษัทหรือผู้ก่อตั้งนะครับเป็นคนเกาหลีนะฮะเป็นคนเกาหลีด้วยนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเยอรมันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวปืนกันครับ KAHR P380 เป็นปืนขนาด.380 ACP นะครับ ออกวางตลาดครั้งแรกในปี 2008 นะฮะ ขนาดของปืนตัวนี้นั้นเรียกว่าอยู่ในชั้น subcompact นะครับคือเป็นปืนที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะฮะดูนะครับในฝ่ามือเรานะครับเป็นปืนที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดมากนะครับ ตัวปืนเนี่ยเป็นปืนโพลิเมอร์กึ่งโลหะนะฮะ โดยมีความยาวทั้งกระบอกเนี่ยเพียงแค่123 มิลเท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณ4นิ้วปลายๆนะครับเพื่อนๆก็คิดง่ายๆนะฮะ ส่วนความสูงเนี่ยอยู่ที่100 มิลนะครับ100 มิลก็ประมาณ4นิ้วนะฮะ พูดถึงความหนานะครับ จุดที่หนาที่สุดของเขาเนี่ยเพียงแค่ 24 มิลนะฮะ 24 มิล ส่วนตัวด้ามนะครับ เพียวบางมากเลยนะครับ เพียวบางมาก ความหนาของด้ามเนี่ยเพียงแค่ 20 มิลเท่านั้นเองนะฮะ 20 มิลก็เท่าไหร่อ่ะ 2 เซนถูกไหมฮะ พูดถึง magazine นะครับ magazine นะครับ magazine สามารถบรรจุกระสุนขนาด.380 ACP ได้ 6 นัดนะครับ ถ้าบวกอีก 1 นัดในรังเพลิงก็เท่ากับได้ 7 นะฮะ ก็เป็น 7 นัดแบบเต็มๆนะฮะ เช็คกระสุนเรียบร้อยครับ ปืนปลอดภัยไม่ต้องห่วง พูดถึงลำกล้องนะครับลำกล้องเจ้าตัวนี้มีความยาวอยู่ที่ 2 นิ้วครึ่งนะฮะ 2 นิ้วครึ่ง การทำงานของตัวปืนนะครับ การทำงานเนี่ยตัวปืนเป็นระบบเข็มพุ่งนะครับ เป็นระบบเข็มพุ่ง และมีสมอล็อกเข็มแทงชนวนนะฮะ มีสมอล็อกเข็มแทงชนวน ศูนย์หน้าและศูนย์หลังเป็นเหล็กนะฮะ ศูนย์หน้าและศูนย์หลังนี่เป็นเหล็ก ฝังจุดเรืองแสงเอาไว้ให้นะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ ส่วนศูนย์หลังเนี่ยเขาจะมีสันขึ้นมานะฮะ เพื่อนๆสังเกตนะครับ มันจะมีสันขึ้นมา เนี่ยเขาเอาไว้เผื่อสำหรับเวลาเราขึ้นลำมือเดียวนะฮะ โดยใช้ตัวศูนย์หลังนี่แหละ เกี่ยวกับสิ่งรอบตัวนะฮะ เพื่อที่จะ กระชากสไลด์อ่ะพูดง่ายๆนะครับ พูดถึงเจ้าจิ๋วตัวนี้นะครับ น้ำหนัก เพียงแค่ 290 กรัมเท่านั้นเอง 290 กรัมนะครับ ไม่ถึง 3 ขีดนะครับ โดยประมาณ และน้ำหนักไกนะครับที่ผมวัดได้ก็อยู่ที่ประมาณ 5 ปอนด์นะฮะ ก็เป็นน้ำหนักไกที่กำลังพอดีนะครับสำหรับปืน ต่อสู้ดีกว่าเราคงไม่ใช้ปืนประเภทนี้มา ยิงแม่นยำนะครับ ตัวไกของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างลากลึกนะฮะ ผมมีความรู้สึกว่ามันจะลากลึกนะฮะแต่พอชนกำแพงแล้วเนี่ย คมนะฮะไกคมแต่มันจะลากลึกนิดนึงนะฮะนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ KAHR เขาไม่ได้ทำ safe อะไรมาให้เลยนะฮะตัวนี้ ดูรอบๆตัวปืนนะครับ ฮะ ปลายลำกล้องนะครับก็จะปลายสไลด์นะฮะจะมีเขียนไว้เลยนะครับ P380 นะครับ KAHR นะฮะ KAHR Arms นะฮะ KAHR Arms ตัวนี้ก็มีโลโก้ของ KAHR นะครับ ปุ่มปลดแม็กคันค้างสไลด์นะครับ ฝั่งนี้ก็โลโก้ KAHR แล้วก็เรียบเลยนะครับ serration จะมีเพียง ส่วนหลังของสไลด์นะฮะด้านหน้าไม่มีนะฮะ ดูจากงาน เนื้องานนะครับก็ดูแล้วก็เป็นปืนที่มีความละเอียดพอสมควรนะครับ เนื้องานผิวงานก็ดูดีนะครับดูดี เหมาะสำหรับเป็นปืนสำรองนะฮะปืนสำรองปืนพกซ่อนนะครับ พอกระสุนขนาด.380เนี่ยก็ ให้อานุภาพไม่เบานะฮะก็ไม่เบานะครับ ก็เกือบ9 มม.เลยนะฮะ เรียกว่าหยุดยั้งภัยได้นะครับเห็นเล็กๆขนาดนี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะนำเจ้า KAHR P380 ตัวนี้เข้าไปทดสอบกันที่ห้องยิงนะครับไปดู feeling ของมันกัน กระสุนที่ใช้วันนี้ก็เป็นกระสุนจริงนะฮะ FMJ ของ Bullet ไปดูเป้ากันครับ กลุ่มก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับ ปืนลำกล้องสั้นๆแบบนี้นะฮะ อยู่ในวง9นะครับอยู่ในวง9ลำพังแค่นี้นะฮะ มันก็สามารถหยุดยั้งภัยได้นะครับสำหรับการ ใช้ปืนขนาดเล็กแบบนี้นะฮะ อันนี้ในระยะ10 เมตรครับผม ครับก็สำหรับ KAHR P380 นะครับปืนขนาด.380 ACP ก็ได้ทำการ test ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นปืนที่ยิงนุ่มดีนะครับยิงนุ่ม ถึงแม้จะเป็นปืนที่มีขนาดเล็กนะฮะแต่ก็ให้ความแม่นยำอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ KAHR P380 ในวันนี้ผมก็คงจะมีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามช่อง J Action Guy ไว้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีปืนกระบอกใหม่เข้ามาจะได้ไม่พลาดชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ